สวัสดีครับ เอฟซีพ่อทองแหล่ทั่วโลก ไป ท่านผู้ชม เห็นหินหลายๆ จังซี่ ที่จะว่ามันหม่องใดล่ะ คันหินหลายๆ เนาะ ปู่ย่าดอนขุมเงิน พาหมู่เจ้ามายามมื้อเช้า อรุณสวัสดิ์พร้อม ยอมเนาะ คักๆ กันอ่ะ 1 พฤศจิกายน พ.ศ. 2568 อย่าลืมอย่าพลาด เอา ผู้ใดเห็นจังใดกะคือจังซั่น เห็นจังซั่นคือจังใดนะครับเนาะ เกิดขึ้นได้เบิด ปู่ย่าดอนขุมเงิน บ่ว่าสิเป็นแผ่นหินแผ่นหยังก็ว่าไปนะครับเนาะ มันต้องเป็นตัวเลข เกิดขึ้นได้เบิดแล้วครับ อย่าลืมอย่าพลาดคือเก่า 1 พฤศจิกายน เดี๋ยวสิไปส่องอัน 36A คือเก่า มาเที่ยวใดอย่าบ่เคยพลาดเด้อ 36A นะครับเนาะ 36A ปู่ย่าดอนขุมเงินนะครับเนาะ อ่ะ ตัวนี้นี่คือเลข 87 บ่เนาะ แต่จักละ เห็นจังไดคือจังซั่นนะครับเนาะนี่ เอาเบิ่งเอา เกิดขึ้นได้เบิดแล้วนี่ 287 ถึง 278 นี่ละวะ พ่อทองเดิมคนแลเห็นนะครับเนาะ ไปส่อง 36A กันนะ มันเป็นได 36A สร้างอยู่กลางดอนขุมเงิน สร้าง บ่เคยเห็นสร้างสิพ่อแล เคยเห็นอยู่นะครับเนาะ นี่ 36A นี่ ที่ว่ามันมี เบิ่งจังซี่ก็คือ <coughs> 356 653 แล้วเบิ่งแบบนี้ มันมีตัวอีหยังนะ มันเป็นตัวที่ว่าผมเว้าอยู่นี่ แต่พอหินแผ่นนี้มันบ่คือหมู่ดอกแหมท่านผู้ชมเนาะครับเด้อ มันมีตัวสัตว์ประหลาด เอาเวลาตัวเราบ่เคยเห็นตัวแบบนี้เนาะครับเนาะ มันบ่เคยเห็น มีตัวสัตว์ประหลาดพอนะ นี่กูได้ นี่กูได้ 36A หรือว่า 365 หรือ 563 นี่ เบิ่งไปสามตัวได้เลยนะเนาะ ส่องอีกทางหนึ่งก็มี ออกสามตัวมากูได้นี่ <coughs> 365 <coughs> มา พ่อทองเดิมคนแล ลายาว บ่ยาวครับล่ะพวกนี้ ปู่ย่าดอนขุมเงิน ผมพ่อทองแหล่คนเดิมบักขี้ดื้อ มาหาปู่ย่าคือเก่า มาเที่ยวใดบ่เคยกลับบ้านมือเปล่าเถื่อนะครับเนาะ 1 พฤศจิกายนแล้ว หมู่เจ้า อย่าลืมอย่าพลาดนะ ไปว่าขอกันคักๆ กันนะ เพิ่น โอ้ย เพิ่นเขียนไว้ทางแต่เลี้ยวรถเข้ามาพุ้น เพิ่นฮู้แล้วเนาะ ไป พ่อทองเดิมคนแล พ่อทองแหล่คนเดิม สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์ด้วยยามมื้อเช้า 6 โมงกว่าๆ น้องเนาะ เมื่อคืนฝันเกี่ยวกับปู่ย่าดอนขุมเงินอยู่ มาขอโชคขอลาภเพิ่น 1 พฤศจิกายนน้องเนาะ มาว่ากันคักๆ ผมต้องเดิมคนแล คนแลคนเดิม ฝันดีอย่างคัก มาหาปู่ย่าดอนขุมเงินแล้ว ไปตื่นแต่เช้าบ่ได้ค่อยนะครับเนาะ สงสัยเพิ่นสิไปเข้าความฝันมาเอาโชคเอาลาภ เอาเลขเอาเบอร์เนาะ สิบบันซาหาบาทลือ ให้กว่านี้ดีกว่าใส่ เกินปู่ย่าดอนขุมเงินไป บ่มีแล้วเนาะครับเนาะ เป็นศักดิ์สิทธิ์เด้นี่ มา คนเดิมคนแล เอาเทียนเฮายังมาจุดตัวเจ้า จะเสือซ่าหลาย โอ้ บ่แลเสือซ่าก็บ่ต้องไปเฮ็ดอีหยังเลยเนาะ เนาะ เดี๋ยวก่อน ผมเดี๋ยวหานี่ก่อน ถึงว่าเห็นอีหยังแถแมงแถแมง สีบันฟ้าหาบันลือ เกินปู่ย่าไปดอนขุมเงินเคยมีติแล้วกันเนาะ สามตัวสองตัวให้เขามาเรียบร้อยเบิด ตัวสิเป็นเลขเซียมซี่ เรือสิเป็นเลขถูก บ่เคยพลาด ให้เราไฟข่อยห้ามลืมไฟเด้อ บ่ลืมเนาะ ลืมอยู่ปู่พญาเต่าไปขอเพิ่นเราลืมไฟ อ่ะ ท่านผู้ชมส่งกินส่งหยังมา <coughs> มากราบมาขอเพิ่นก็นะ1 พฤศจิกายนนี่ปู่ย่าดอนขุมเงินแล้วก็เนาะ ส่งผ่านช่องพระทองแหล่คนเดิมไปฝากไปตอนหมู่เจ้าคักๆและคักๆบวกคักๆ เดี๋ยวนก หนูปูปีกห้องยามมื้อเช้า ตื่นขึ้นออกจากบ้านกินคือมนุษย์นี่แล้ว ฟังเด้อหาเสียห้องเป็นตัวเลขตัวเบอร์อย่างนั้นไปเกิดขึ้นได้เบิดละเอาเนาะ บริวารของ ปู่ย่าดอนขุมเงินตัว เนาะก็บอกว่าก้าวคักๆกันนะ เห็นเลข70อยู่เทิงหลังคา บอกไว้ก่อนเนาะครับเนาะ มาท่านผู้ชม มาบอกมากล่าวปู่ย่าดอนขุมเงินกันนะ1 พฤศจิกานี่แหม่คือสิให้โชคให้ลาภครับเถอะคิดว่าหวาดอกเนาะ <coughs> นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเด้อปู่ย่าดอนขุมเงิน 10 บ้านซาห้าบ้านลือ ฮ้ายกว่านี้ดีกว่าใส่ มื้อนี้ผมบักขี้ดื้อ ช่องพ่อทองแหล่คนเดิม มาขอโชคขอลาภ รางวัลใหญ่กันนะ ไปฝากไว้ต้อนเพิ่น เอฟซีผู้ขาน้องเนาะ กำลังชมอยู่ <coughs> ปู่ย่าดอนขุมเงิน เป็นเลขเซียมซีสามตัวและสองตัวน้องเนาะ แล้วก็เลขธูป หลังจากผมกล่าวจบ คารวะจบ ขอเชิญปู่ย่าดอนขุมเงินมาพิจารณาเลขธูปอยู่ในกระป๋องนี่ ชุด 1 พฤศจิกายนครับเนาะ พ.ศ. 2568 ปู่ย่าดอนขุมเงิน มื้อนี้จัดให้ผู้ขาคักๆ ตรงๆ เป๊ะๆ เก่งๆ จะไปกลับไปแก็บน้องเนาะ ฝันเกี่ยวเมื่อคืนนี่แสดงว่าเอิ้นผมเอาโชคเอาลาภตัวนี้น้องเนาะ ปู่ย่าดอนขุมเงิน ผู้เพิ่นมีบุญบารมีสูง หูทิพย์ตาทิพย์ เหาะเหินเดินอากาศน้องเนาะ ผู้ใดมาหามาฮอดมาถึงมาขอโชคขอลาภเพิ่นก็เอาให้ไป เพิ่นเรียกตวนตัว ใจดีใจงาม มนุษย์ทำมาหากินลำบาก เพิ่นว่า คิดว่าหวา เอ้า ผมพ่อทองแหล่คนเดิมหวังว่าปู่ย่าดอนขุมเงินนี่จัดให้ผู้ขาคักๆ กันนะ ไปฝากไปต้อนเพิ่นนี่ เพิ่นคืออยากได้เป็นเศรษฐีใหม่กับปู่ย่าดอนขุมเงินคักแท้นะครับเนาะ เอฟซีทองแหล่คนเดิมนี่ ผมหวังว่าปู่ย่าดอนขุมเงินที่ให้จัดให้ผู้ขาคักๆ สามตัวและสองตัว ตรงๆ เป๊ะๆ เก่งๆ จะไปกลับไปแก็บ ให้ได้โชคได้ลาภใหญ่กันทั่วหน้าทั่วตากัน เอฟซีทองแหล่คนเดิมทั่วโลก ขอบคุณล่วงหน้า สาธุ มาเอาธูปไปเพิ่นพิจารณากันนะ เลขธูปน่ะ เขาต้องเดิมคนแลครับ ได้ ปู่ย่าดอนขุมเงินอยู่นี่แหละครับ นี่เพิ่นถ้าเบิ่งอย่างคักอยู่นี่ เนาะครับเนาะ ท่านผู้ชม อย่าลืมอย่าพลาดเรื่องงวดนี้ ฝันเกี่ยวได้เมื่อคืน ปู่ย่าดอนขุมเงินจัดเต็มครับ เอาคักๆ เลยมาตะเช้าอรุณสวัสดิ์อย่างคัก อ่ะ ขอเดียวครับ ปึ๊บ แหะตัก แหะตักก็เว้าดี เว้าต้นเนาะแหะไหม อ่ะ จุด ลงไวมานี่นะ ลงไวมานี่เด้อ อ่ะ เห็นแล้ว จุดอย่างคักกันนะ คือคักแท้ โยนปั๊บโลด นะครับเนาะ เย็นๆ ไว้ก่อนท่านผู้ชม เอฟซี มาต้องแลทั่วโลก เนาะ จุดทันทีทันใด ถ้าเบิ่งพร้อมกันคักๆ สิรู้ว่าไผเป็นไผ พาปู่ย่าดอนเงินนะครับเนาะ มาที่นี่ติ มาเบิ่งคักๆ กัน หยิบให้หมู่เจ้าคักๆ กันนะ 1 พฤศจิกายนนะครับเนาะ พ.ศ. 2568 อ่ะ <coughs> ปู่ย่าดอนขุมเงินครับ บัดที่นี่ขอเชิญมาหยิบรางวัลใหญ่ให้กับผู้ขา ไปฝากไปต้อนเพิ่นกำลังเบิ่งอยู่นะครับเนาะ เอาเป็นรางวัลที่ 1 เอาเลขท้ายรางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน พ.ศ. 2568 เอาคักๆ ตรงๆ เป๊ะๆ หมายแรกเขาเลขท้ายรางวัลที่ 1 เชิญท่าน เอ้า แรงๆ อ๋อ ไม้แรกอย่างคัก มาแต่เช้าเพิ่นหยิบให้อย่างคัก อ๋อ หมายเลข นาย หมายเลข 9 ครับ หมายเลข 9 นะ หมายเลข 9 9 นาย ปู่ย่า ป๊าด เอาเลข 9 มาอย่างคัก ปู่ย่าเพิ่นเลข 9 เนาะ อ่ะ ต่อจากหมายเลข 9 มา เอาคักๆ ปังๆ เป๊ะๆ เก่งๆ รอปู่เดี๋ยวปั๊บ หมายที่ 2 เชิญท่าน เอ้า ไม่ เอ ไม่เซ็กซี่ ไม่นี่คือไม่ใหญ่เสียบุ อ้าว ต่อจากหมายเลข 9 มา คือในใจผมเรียกได้ หมายเลขตัวนี้ หมายเลขยะ คือวางสัน หมายเลข 0 ครับ หมายเลข 0 ร่วมกัน 9090 เกิดขึ้นได้เบิดนะครับเนาะ 90 ปู่ย่าดอนขุมเงินบัดที่นี่เตี้ยตัวตัดสินยางคัก ร่างปูได้ปรับยางโอ้ยบ่อยากพากผู้ชมมึงว่าตัวตัดสินต่อจาก90มาอ่ะ ปู่ย่าดอนขุมเงินไม่ตัดสินยางคักเอาคักคักเปี้ยเก่งๆตรงๆได้เพิ่นได้ผิดหวังเอาเถอะครับเอา ปาดปาดปาด ขนหัวลูกย่างหักกันไม่นี่ออกมา เฮ้ยนี่คือฝันแม่นมันก็ต้องเลยคนแหละ หมายเลข เก็บคอ วัดลงคอหมายเลข5ครับ หมายเลข5ร่วมกัน905 905งามงาม ปาดขนหัวลูกย่างครับปู่ย่าดอนขุมเงิน905พอนะท่านผู้ชม ผมเนาะ สองตัวครับ เลขท้ายสองตัวล่างงวดประจำวันที่1 พฤศจิกายนพ.ศ. 2568เอากระคักล่างปูเดปับง่ายก็สามตัวเอาไม้ล่างของสองตัวแรกเชิญครับท่านเอา ไม้ล่างของสองตัวแรกไม้แรกของสองตัวล่างปู่ย่าดอนขุมเงินหยิบให้ คึกคักแท้หมายเลข6ครับ หมายเลข6นี่คือเลขท้ายข้างล่างสองตัวไม้แรก ปู่ย่าดอนขุมเงินจัดเต็มเต็มปิ๊บเปี้ย ต้องไปกลับไปเก็บ อ่ะบัดที่นี่ตีเป็นไม้ตัดสินต่อจากหมายเลข6มาคักๆกันนะปู่ย่าดอนขุมเงิน1 พฤศจิกายนนี่ไม่เอาคักใจผลผิดเอา ใส่แขนแล้วก็ใส่ตักคือเก่า ต่อจากหมายเลข6มาเลขท้ายสองตัวล่างไม่ตัดสินหมายเลข 7หมายเลข7ครับนะ ร่วมกัน6 7 6 7หรือ9 7 6 7หรือ9 7 6กับ9ตัวเดียวกันเอาละ บักที่นี่คือขนหัวลูกคักแต่6 7 3ตัว905ปาดปาดปาดปู่ย่าดอนขุมเงินเดี๋ยวลุงจะพาเด้อ1 พฤศจิกายนนี่ นะครับละ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งดอกเลขธูปเลขหยังนี่ ขอลอกแค่จักหน่อยหว่า เป็นเลขหยังหนอ ท่านผู้ชมเอ้ย อ่ะ เลขหยังไงหมู่เจ้ามาตัดสินเอา อย่ามาซ่าตาผู้เฒ่าลงนะ เดี๋ยวพาเบิ่งดอก เย็นๆ ไว้ก่อนท่านผู้ชม เอฟซีทองแหล่ทั่วโลก ถ้าเอาโชคเอาลาภโดยเฉพาะเด่น นะครับนะ เดี๋ยวพามาส่องเบิ่ง คักๆ เกรียนๆ เปี้ยๆ ไม่พูดพร่ำทำเพลง เดี๋ยวก็ทำขานทีเดียวโลด เพราะว่าเนาะครับเนาะ เบิ่งเลขธูปเจ้าก่อนจังว่ากันไป ช็อตเดียว จบข่าวปิว โอ้ย แล้วกันบนไห้แล้วเด้อ ปิวตัวกันว่า เอา มา สิมาส่องโคโลเคเลียอยู่นี่ ให้หมู่เจ้าเบิ่งจักวางจักข้าว แล้วก็เบิ่งเลขธูปแล้วก็ปิวเนาะครับเนาะ ผมสิส่องอยู่หลังคาให้เบิ่ง อยู่คือเพิ่นครับนะ เลข 2 นี่สั้นสัตว์นะครับเนาะ เอาครับ เบิ่งเอา อันนี้บัลลังก์เพิ่นต้นเนาะครับเนาะ เฮือนซานบัลลังก์เพิ่นต้นนี่ ราคานี่พันกว่าล้านพุ้นเด้นี่เนาะครับเนาะ หลังใหญ่อย่างคักเลยนี่ ปู่ย่าดอนขุมเงิน ป๊าด บ้านหลังใหญ่หลังโตอย่างคัก พันกว่าล้านติ นี่แหละ หลังใหญ่ว่าจะว่า เตรียมยุบๆๆ ตัว ตำหนักเพิ่น อ่ะ ปู่ย่าดอนขุมเงิน ท่านผู้ชม มาลุ้นเลขธูปปึ๊บกันนะ เป็นไดหนอ แล้วก็เด้อ อย่ามาซ่าตาผู้เฒ่าเด้อ เนาะครับเนาะ เอา มาสินี่ เบิ่งว่าเป็นจังได ว่ากันคักๆ แล้วก็ตัวเทิงๆ นี่เป็นตัวหยัง ตัวแรกๆ น่ะ เนาะครับเนาะ ยังยันชัดเจน แต่ว่าตัวกลางเนี่ย ตัวหมายเลข 2 แล้วล่ะวะ เนาะเนาะ แล้วที่ว่าธูปแตก แล้วก็ธูปแตกนี่ จังเด้ เนาะครับเนาะ ปังเปี้ยๆ ของเซิร์กอาจจะเป็นเจ็ดนะครับนะ เจ็ด เพราะว่ามันเอียงๆ ซั่น เจ็ดสองล่ะ หมู่เจ้าเห็นเป็นเจ็ดหยัง เดี๋ยวเฉลยไปเรื่อย เหลือตัวที่สามเฉลย ยากแน่อยู่ดอก ตัวตัดสินเด้ เนาะครับเนาะ เดี๋ยวใจเย็นไว้ก่อนนะผู้ชม อ่ะ เบิ่งนี่ เบิ่งร่างเพิ่นกันนะ ปู่ย่าดอนขุมเงินนี่ ผู้ใดเห็นจังใดคือจังซั่น ผู้ใดเห็นจังซั่นคือจังใดเนาะครับเนาะ นะ สวยสดงาม ให้โชคให้ลาภงวดนี้ละ บ่เคยขาดดอก คันพ่อทองเดิมคนแหล่มาหาเพิ่น ท่านผู้ชมก็ฮู้อยู่แล้วเนาะ เนาะ นี่ส่องเบิ่งอยู่จานให้เบิ่งดอก ว่ามีหยังแหน่ คือเลข อยู่ไสก็เกิดขึ้นได้เบิดล่ะวะ คันเป็นตัวเลขเนาะ เนาะ เบิ่งกันนะ เบิ่งนำกันก็เห็นบ่คือกันเด้ เพิ่นว่า บ่เพิ่นว่าแล้วแม่นอีหลีนี่แหละเนาะครับเนาะ อ่ะ สิเลขอยู่ในจานนี่ พ่อทองแหล่เห็นแล้วล่ะ ก็สิบอกพวกเจ้าว่าเห็นคือข่อยบ่ อ่ะ ผู้ใหญ่นี่เอ้ย เอ้า ปาด ข่อยสัตว์ออก สัตว์ออก เอาสัตว์ขึ้น สัตว์ขึ้น ปาด มันหกตัวติ พ่อทองเดิมคนแหล่ บ้านเจ้าเห็นเลขหกตัว เห็นดีเลย อ่ะ เบิ่งเด้อ สิบอกนะ ผมสิบอกว่า เว้าเทื่อเดียวเท่านั้นแหละ เว้าเทื่อสองแล้วอย่ามันจำบ่ อ่ะ 755370 755370 นี่คือผมเห็นเลขหกตัว อยู่ในจาน เกิดขึ้นได้เบิดนะ 755370 755370 หรือ 754370 754370 เห็นส่ำนี้ อย่าสิว่าข่อยบ่ได้เว้าเด้อ รางวัลใหญ่เด้นี่ เอาท้ายมันก็ได้ว่า 370 นี่ชัดเจนอยู่แล้วเนี่ยเนาะ 370 อย่างชัด แล้วก็ 755 หรือ 754 นี่ก็สัดแน่ว่า อ่ะ รวมกัน 755370 754370 ปาด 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 หกตัวน่ะ แล้วเนาะ เบิ่งกันนะ เพิ่นเฉลยไปเนาะ อันเลขธูปนี่แหม อันรางวัลใหญ่เพิ่นนี่ ยัง เดี๋ยวเฉลยซ่าแน่ตัว แล้วก็เนาะ ของแท้เด้ เพราะนั้นเพิ่นสิว่าให้ลุ้นติ เพิ่นว่าของแท้ อ่ะ ท่านผู้ชม คราวเดียว คราวเดียว ถูกเนาะ หน้าหนาวเริ่มหยังเข้ามาแล้ว สิเว้าเยอะหยังกันหน้าหนาว ปลาดุกย่างพริกน้ำปลา สะเดาน้ำปลาหวาน โอ้ แซ่บต่อ สะเดา โอ้ ก็หน้าหนาวนี่คิดฮอดเมนูตัวนี้ล่ะ พ่อทองแหล่คนเดิมเนาะละ คันสิเข้าหน้าหนาววะ ปลาดุกย่างสะเดานี่แหละ แซ่บยังต่อ พ่อทองแหล่คนเดิมนี่มั่งมักต่อเนาะละ หน้าหนาวติ สะเดาก็หลายๆ เด้ แถวอีสาน ปลาดุกตัวใหญ่ติ ย่างบ่ พองแล้ว มัน โอ้ แซ่บเนาะ เพิ่นว่าจะไปกินคำน้อยเพิ่นนะ สั่งแม่เพิ่นว่า กินสะเดาไม่ต้องไปกินคำเล็กๆ คำน้อยๆ กินคำใหญ่ๆ เพิ่นว่า มันจังบ่ขมเพิ่น เอ้า แล้วแต่ผู้มักผู้มักเนาะ ไปเบิ่งเลขธูปไปหลายยาว เฉลยแล้ว เฉลยแล้วท่านผู้ชม มาบัดที่นี่มาลุ้นพร้อมกันกันนะว่ามัน 728 ติ ยังไดเนาะ เดี๋ยวก็ได้ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ พ่อทองแหล่คนแลบอกมาแต่ไหน เออ ยังละเออ ไอ้ขี้ธูปมันถืกมือข่อยก็เออตัวเนาะ เออ แปลคำว่าเออด้วย เก็บเด้ ฮ้อนไหมเนาะ ผู้ลางคนบ่ฮู้เด้คำว่าเออ ถ้าคนภาคอีสานฮู้อยู่ คนภาคอื่นเพิ่นบ่ค่อยฮู้ดอก เออ เก็บตัว อุ้ย มันก็นี่เก็บจังจังซี่นะ ความหมายว่านะครับเนาะ เอ้า บัดนี้ไปเห็นอีกแล้วบัดนี้ อยู่ในวันนั้นเจ้าก็เห็นอยู่ติ บอกเลย เห็น เดี๋ยวสิบอกเพิ่นดอก เดี๋ยวนะ เห็นอยู่ร่างเพิ่น ปู่ย่าดอนเงินน่ะ เห็นอยู่นี่ อ่ะ เบิ่งเลขเจ้าก่อน อ่ะ เฉลยแล้ว ฟันธงแล้ว 729 หรือ 726 729 หรือ 726 เนาะละ หมู่เจ้าเบิ่งเอา แล้วก็แคปไว้ จะลืมอย่าพลาด นี่คือเลขหมู่เจ้าฝันหยังบ่ เบิ่งเป็นแนวทางเด้นี่ เนาะ ไม่ได้สนับสนุนให้ท่านไปยุ่งเกี่ยวกับการพนัน ช่องวัดแล้วคนเดิม มาส่องเบิ่งเป็นแนวทางตัว นะครับเนาะ เบิ่งก็คักกันนะ 729 นะ 729 หรือ 726 729 หรือ 726 เลขตรงกันอยู่ดอก ไป ทองแลไปยังนะ ผมสิทวงเลขอยู่ในร่างเพิ่นนี่ ผมเห็นเลข 94 ตัวเดียวโดดๆ 94 94 อยู่ใน หยังก็เพิ่นเอิ้น อยู่ในใต้คางเพิ่นนะ ขาวๆ เป็นเขาเพิ่นเด้ เพิ่นว่า 94 หม่องกลาง พ่อทองแลเห็นนี่ เหลือเบิ่งหน้าพ่อทองแลหม่องกลาง ขอบคุณล่วงหน้า ปู่ย่าดอนเงิน ป๊อด อ่ะ ขนหัวลุกอย่างคัก ท่านผู้ชม ปิว ปิวติ ปิวต้นเนาะ เอา คือว่าปิว ลมแฮง ลมแฮง เออ ค่อยเบาเด้อ ปลิวไปตามลม ยอมละ ผู้ใหญ่นี่ อ่ะ บัดนี้ติ ลาอย่างคักกันนะ เนาะครับเนาะ คือว่าจั่งซั่น เอาก็ลาก็ลาซื่อๆ มันบ่สะใจ ต้องอย่างคัก เดี๋ยวเนาะ ปู่ย่าดอนเงิน ผมสิขอลากลับบ้านกลับซองไปหากินของง่าย ผู้ข้ากลับบ้านแคล้วคลาดปลอดภัยเนาะครับเนาะ อย่าลืมอย่าพลาดท่านผู้ชม งวดนี้ละ เพิ่นให้หมู่เจ้าคักๆ แล้วละ 1 พฤศจิกายน พ.ศ. 2568 ขาน ขานอยู่ติ ขานตัวเนาะ เลขท้ายรางวัลที่ 1 เพิ่นให้ที่ 905 905 แล้วก็สองตัวเพิ่นให้ 67 67 แล้วก็เลขธูปบ่ได้การสำคัญที่ 729 หรือ 726 729 หรือ 726 สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น ให้เบิ่งเป็นแนวทางแนวถนนความเชื่อส่วนบุคคล เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ กันทุกท่าน FC พ่อทองแหล่คนเดิมทั่วโลก ไป ปิว สวัสดีครับ ราตรีสวัสดิ์ เว้าไว้ ไป